ดูหน้าผากก็แตกหมดเลยสัตว์เลย
ต้องเป็นถุงเท้า
ถุงเท้าพี่อะไร
ไม่หมายถึงต้องเป็นถุงเท้าถึงจะหา
โอ้ยไม่เอากูไม่เอาถุงเท้า ไม่ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวคุยมันติดเดี๋ยวคุยมันติด
เออเออแว่นตกเสื้อผ้านะครับวันนี้ แบบอืมเป็นนักแสดงแล้วเก๋าเก๋า
เฮ้ยเฮดเฮดรอด้วยเฮด
แล้วผมจะออกไปไหนได้
แล้วเสื้อผ้าอยู่ไหน
ไปไหนไม่รู้
อยู่นี่
มันจะออกยังไงเนี่ย
เอาอย่างนี้ไง
แสงหน่อย
เอาไปเดี๋ยวถือให้
น้อยเลย
อ่ะ
โอ้ไม่ไป
เป็นนักแสดงก็เจ๋งใช่ไหมฮะแม่โอ้คุณยิ้มลานี่
แล้วก็ไม่ถึงประตูเลย
ขอบคุณจัง เอามากับลาอะไรไปกว่ากัน
มา
พิน
ชี
ลาเร็วกว่า
เพราะ
ลาไปก่อน
ขอลาไปก่อน
มึงจะลาไปไหนไปเดี๋ยวมึงลนอ่ะ
เอามึงอยู่กองกวนตีนกูอ่ะ โอ้โหเป็นนักแสดงแล้วกวนตีนอ่ะ
เออเออทีหลังทีหลังอย่าห้าวกับพี่เขา
โอ้เฮดผมผมเคยห้าวไอ้เฮดเหรอ
เป็นพอเป็นตากล้องนี่ถ้าเป็นใหญ่ไอ้เหี้ยเป็นนักแสดงนี่ เอานู่นเอานี่ขอเช็ดหน้าหน่อย ขอนู่นหน่อย ขอนี่หน่อย
พี่อ้นครับของงี้พี่อ้นครับ
พี่อ้นครับ
เออ เดินไปใกล้ๆเดินไปใกล้
คิดว่ามึงใหญ่เหรอ
พี่อ้นครับ เร็วเร็วเร็วพี่อ้นครับ
พี่อ้นครับ
แต่ แต่จะปิดน้ำแล้วเหรอ
น้องน้องอมรเทพขอโทษครับ
น้องมาเทพขอโทษครับ
ยกมือไหว้สองมือดิ
ยกมือไหว้กูดิมึงเดินออกมาเร็วๆเดินออกมา
อ๋อแล้วกี้ไปแกล้งมันเสริมมันอาฆาตกู
เฮ้ย มึงรู้เปล่า ตอนมึงทำกล้องมึงช้าเฮดขบวนมึงนะรู้เปล่า
เออเออ
มึงอะทำตัวดีๆหน่อยมึงเดินออกมา
อย่าดื้ออย่าดื้อ
เดินออกมา
ผมไม่ทำอะไรผิด
มึงไม่ได้จะบ้ากันนะ
ถ้าสำนึกผิดจริง สภาพเนี้ยเดินตามไปขอโทษกูชั้นสอง
เอาแค่ตรงนี้ก็พอมาเดินออกมาแล้วเรายกมือขอโทษเขาเร็วๆ
เฮ้ยดึก
ทำอะไรผิดเดินกลับไปยังไม่รู้ตัวกูนั่งกินหมูอย่างเดียวเลยเนี่ย
ในหลังมึงน่ากินหมูมึงดีนะไอ้สัสแม่เอาเดินออกมายกมือขอโทษเทสขอโทษครับเฮด
เอาคืนไปเอาคืน
คืนนะคืนนะคืนนะมาเอารับสองมือรับสองมือ